สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ีที่6 6 2กันแล้วนะครับพี่พก็ถ้าหากพี่พี่ท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามานะครับผมรับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่ม กระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามนะครับผมไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องเครื่องรางนะครับของสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้จะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสําหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจนะครับผมรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจอยากที่จะชาบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ไลน์แอด ตรงด้านบนเลยนะครับผมแอดหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระ รายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นานๆว้ได้เลยนะครับซึ่งใน EP นี้นะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่ไปได้ที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงไปได้สุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่24ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อนะครับคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะ โทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหมายได้ที่เท่าไหร่ใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับผมของพี่พีแล้วก็จะจะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางพระทุกองคสวยตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็มาเริ่มกันที่รายการใหม่ได้ที่1กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับผมจะเป็นนะครับหลวงพ่อนะครับผมพระพุทธโสธรนะครับผมนี er people, course, er ่นะครับปี2509นะครับพี่พีชุดกรรมการ3องค์แบบนี้เลยนะครับผมมาพร้อมกล่องเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมวัดโสธรวัรารามวรวิหารนะครับสำหรับในเรา่ที่1นใน EP นี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับนี่นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผหลวงพ่อโสธรนะครับพี่พีรายการที่1นใน EP นี้นะครับผมชุด3องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ 900บาทนะครับผมสำหรับเหรียญพระพุทธโสธรนะครับผมปี2509นะครับดูนะครับผมท่าใดดูรอดสนใจหรือว่าชอบใจนะครับก็สามารถสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมปี2509นะครับดีนะครับผมวันนี้เป็นองค์แรกเท่านั้นนะครับผมราคา900บาทนี้นะครับจะได้รับ3องค์เลยนะครับพี่ๆพี่ๆดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับผมวันนี้เป็นองค์ที่2นะครับผมในชุดนี้นะครับผมนะครับผมจะค่อยๆลงกล้องให้ดูให้ชมนะครับผมว่า พี่ๆถูกใจรายการไหนนะครับผมเนี่ยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่1นะครับผมอันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับผมสภาพผิวนะครับผมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมหากพี่ๆอยากดูนะครับผมก็สอบถามมากันได้เลยนะครับผมช่องทางการติดต่อผมก็จะขึ้นไว้ตรงด้านบนนี้เลยนะครับนี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่หนึ่งนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับถัดมานะครับผมองค์ที่สานะครับผมรายการ นี่นะครับผมนี่นะครับในการสุดท้ายขององค์ที่1นะครับผมของหมายเลขหนึ่งนะครับเป็นเหรียญของพ่อโสธรนะครับพี่นี่นะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมพระพุธโสธรนะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่พี่หมายเลขนี้นะครับนี่นะครับผมสวยมากครับผมเปิดแบ่งปฟันให้ในราคา900บาทเท่านั้นเลยนะครับผม900บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสาหรับ รายการที่1นนะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผมจัดส่งให้พร้อมการ3องค์แบบนี้เลยนะครับผมถ้าใครถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับถัดมานะครับผมหม่ได้ถัดมาครับเป็นรายการใหม่เลขที่2นะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหลวงพุทธวดปี08นนะครับผมวช้างให้นะครับรายการนี้นะครับผมผมได้มาพร้อมกับกรอบรูปประกาศินิบัตแบบนี้นะครับผมถ้าหากท่านใดชอบไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับพี่ๆกับองค์พระที่ผมได้มานะครับผมเป็นกรอบรูปสามารถตั้งโชว์ได้แบบนี้เลยนะครับ สำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่2นะครับพี่พี่เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับผแล้วก็จะลงกล้องให้พี่พี่นะครับผมได้ดูที่ผิวขององค์พระหลวงพ่ทวดปีศูนย์รายการนี้กันนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่2นะครับพี่พี่องค์นี้นะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา950บาทนะครับผม950บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสําหรับเหรียญนะครับผมหลวงู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับพี่ๆดูให้ชอบใจกันได้นะครับผมสภาพสวยงดงามนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่2นะครับนี่นะครับผมด้านหลังนะครับเป็นพระครูวิเศษสมขลนะครับผมในงานเลือนสมรสศักดิ์นะครับผมปี0ูนย์นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมรายการหมายเลขที่2ใน EP นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่3แล้วนะครับพี่พรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมเอ่อเป็นปูทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องออกมานะครับอันนี้ก็จะได้รับมาพร้อมกับกรอบรูปประกาศสินบัตรเหมือนกันนะครับผมเป็นหลวงปูทวดเนื้อว่านนะครับนี่นะครับผมปี97นะครับพี่พี่วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผมเนื้อว่านนะครับพี่พี่รายการนี้นะครับนี่นะครับผมแบ่งปันให้กรอบรูปพร้อมกรอบรูปแบบนี้เลยนะครับพี่พี่ หากท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมขออนุญาตเก็บขอบรูปสักครู่นะครับผมผมจะส่งให้พร้อมกันนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมทุกรายการนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผมส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับนี่นะครับ injuries, ผมมาดูที possible, eh ่องค์พระกันเลยดีกว่านะครับผมจะเป็นหลวงพุทวดนะครับผมปี97นะครับผมเนื้อว่านนะครับพี่ๆวัดช้างให้รายการนี้ก็เปิดแบ่งปันให้ในราคา950บบาทนะครับผมรายการนี้เลยนะครับ 950บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมดูผิวองค์พระกันเลยนะครับนี่นะครับผมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆตายการหมายเลขนี้นะครับผมลองดูกันได้นะครับนี่นะครับผมเป็นหมายเลขที่สามนะครับผมรายกันที่สามใน EP นี้นะครับชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับหลวงพุทวดปีก เก้าเจ็ดนะครับผมเนื้อว่านนะครับผม950บาทเท่านั้นนะครับผม950บบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ หมายเลขที่3ใน EP นี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่4แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมหลพสวดวัดปากน้ํานะครับนี่นะครับผมมาพร้อมกับการประกาศสิบัตรแบบนี้เลยนะครับวันนี้ผมได้มาพร้อมกันเลยนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมสําหรับพระผงของขวัญหมายเลขที่4นี้นะครับเปิดแบ่งปันได้ในราคา700บาทนะครับผม700บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ เป็นพระผงของขวัญนะครับพี่ๆหลวงพ่อสดวัดตากน้ําภาษีเจริญนะครับดูนะครับผมดูผิวกันได้เลยนะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่4นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับ700บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ถ <ais ama 25> ัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที <medi> ่5นะครับพี่พรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตนะครับผมปี25-10นะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นเนื้อรมดำนะครับพี่ๆีเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองพระนะครับออกมานะครับผมลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับพี่ๆี่สำหรับเหรียญนะครับผมพระครูวิริยกิตินะครับหรือว่าหลวงปู่โตวัดประดูชิมพรีนั้นเองนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับหลังยันตรีนะครับพี่พีองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ นี่นะครับพระครูวิริยกิตินะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ500บาทเท่านั้นนะครับผมสําหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลปูุโต๊นะครับผมเนื้อรมดํานะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดําหมายเลขนี้นะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผมท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับผมก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามานะครับผมพูดคุยกันได้เลยนะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมมีให้รับชมหลากหลายรายการนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นพระสุ้มกรนะครับผมกําแพงเพชรหมายเลขที่6นะครับผมรายการนี้นะครับพระสุ้มกรองนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม5 0าบาทนะครับผม500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมพระสุ้มกรนะครับนี่นะครับผมเป็นพระกรุนะครับผมกําแพงเพชรนะครับพี่ๆมาอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมสภาพนะครับเดิมๆนะครับผมทันใดนะครับ ถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมองนี้นะครับผม500บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านนะครับพี่รายการหมายเลขเจ็ดนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา500บาทเหมือนกันนะครับผมหลวงพ่อรวยประสาทิโกนะครับวัตโกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นเนื้อหันปาก้านะครับพี่พี่หมายเลขนี้นะครับผมรุ่นรวยพันล้านเนื้ออันปาก้านะครับรายการที่7นะครับผมนี่นะครับ ลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันดูได้นะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมนี่นะครับ500บาทเท่านั้นเลยนะครับผม500บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมปี2555ันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่8แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผม เรียนหลวงพ่อรวยเหมือนกันนะครับผมวันน <noite> ี <mez Southeast S 1> <élé> ้จะเป็นรุ่นชนะจนนะครับพี่ๆต่อโค้ดด้วยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นรุ่นชนะจนเนื้อลงยาสีน้ําเงินนะครับนี่นะครับผมหน้าหลวงพ่อนะครับจมูกโด่งๆเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันได้ในราคา650บาทเท่านั้นนะครับผมสําหรับเรียนหลวงพ่อรวยนะครับผมรุ่นชนะจนนะครับพี่ๆลงยาน้ําเงินนะครับ650าบาทเท่านั้นนะครับผมต่อโค้ดไก่ตรงนี้นะครับนี่นะครับผมรุ่นชนะจนปี2005 ร้อยนะครับผมห้าสิบหกนะครับผมต่อโค้ดหมายเลขหกหกสองนะครับพี่รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับหากท่านใดสนใจสององค์คู่นี้ก็สามารถพูดคุยราคากันได้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นแหวนหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับผมมาเป็นพร้อมกล่องเก็บแบบนี้เลยนะครับผมเป็นกล่องเก่าๆเลยนะครับแหวนหลวงพเดิมวัดหนองโพนะครับผมจังหวัดนครสวรรค์นะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้เป็นลงยาลายธงชาตินะครับผมด้านข้างจะเป็นแกะสลักรูปสิงห์นะครับนี่นะครับผมงานประณีตมากนะครับพี่ๆนี่นะครับแหวนหลวงพเดิมนะครับผมวัดหนองโพนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ผิวเก่าเดิมแบบนี้นะครับผมใต้ฐานตรงนี้นะครับผมใต้หัวแหวนนะครับจะมีสิงนะครับผมอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่หัวแหวนกันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา650าบาทเท่านั้นนะครับสําหรับแหวนนะครับผมก็เดิมนะครับวัดหนองโพนะครับพี่ๆนี่นะครับผมด้านข้างก็จะเป็นแกะสลักนะครับปีส4 78นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสิงนะครับผมสิงแกะนะครับสวยมากนะครับพี่พี่ทนใดอยากชมรูปภาพก็สอบถามมากันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูที่สิงต้นในหวแหวนนี้รอบหนึ่งนะครับหมายเลขนี้นะครับผม650บาทเท่านั้นนะครับท่านาดชอบไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมสําหรับแหวนนะครับผมหลพอเดิมนะครับ หมายเลขที่9นะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับผมอันนี้จะประกอบไปด้วยปากาหมอด้ามเล็กนะครับอ่าพยันนะครับผมสายสินนะครับผ้าจีวอแล้วก็จะเป็นรูปหล่อนะครับผมแล้วก็เป็นไม้มงคลตรงด้านหลังนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับในชุดนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา650นะครับถ้าหากสนใจคู่กับแหวนนะครับผมเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับพี่ๆลองสอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูก่อนได้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่10นะครับผม650บาทเท่านั้นนะครับจะเป็นปากกาหมอด้ามเล็กนะครับผมหรือว่ามีดหมอนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่เดิมนะครับนี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นสายสีนะครับผมแล้วก็ผ้าจีวอนะครับอยู่พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดชอบไปแล้วก็จะได้รับทั้งหมดนี้เลยนะครับผม 650บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นปิดตาปูโต๊นะครับผมหมายเลข11แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา750าบบาทนะครับผมสําหรับปิดตาปูโต๊ะนะครับผมจัมโบ้สนะครับเนื้อปิดทองกรรมการนะครับพี่ๆตรงด้านหน้านะครับผมฝั่งตะกูตรงนี้ด้วยนะครับเป็นเนื้อนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมรายคันนี้นะครับ750บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ750นะครับถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อปานะครับผมทรงหนุมานนะครับพี่ๆหรือว่าพิมพหนุมานั่นเองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม500บาทเหมือนกันนะครับผมหายเล็กนี้เลยนะครับ หลวงพ่อปานะครับผมวัดบางนมโคนะครับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับรายการที่12นี้นะครับผมขออนวิญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับหมายเลขนี้เลยนะครับผม500บาทเท่านั้นนะครับผม500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่12นะครับผมใน EP นี้นะครับดูนะครับผมดูยืนเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยมากครับผมราคานี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ500บาทเหมือนกันนะครับพี่สําหรับพระนางพญานะครับผมรายการที่13นะครับผมเป็นพระเนื้อดินเก่าเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ500บาทนะครับผม500บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมสําหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่13นะครับพี่ๆนี่นะครับลองดูกันได้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคา500บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นนะครับหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับพี่ๆเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับอันนี้เป็นรุ่น2นะครับแบ่งปันให้ในราคา450บาทนะครับผมสําหรับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกหมายเลขที่14นี้นะครับผม450บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ถ้านใดดูแล้วถูกใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก่อนอีกรอบหนึ่งก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับรายกัรนที่14นี้นะครับผม450บาทเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับหอมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆถัดมาเลยครับผมพระสมเด็จนะครับผมอันนี้วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมหมายเลข15นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500บาทเหมือนกันนะครับ500บาทนะครับผมสําหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมรายการนี้นะครับ500บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับเป็นรายการที่15แล้วนะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับนี่นะครับผม 500บาทนะครับถัดมานะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นพระรอดนะครับพี่พะรอดลําพูนนะครับผมหมายเลขที่16นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมพะรอดรายการนี้นะครับ500อบาทนะครับผมดูนะครับผิวสวยมากนะครับผมเป็นพระรอดลําพูนนะครับพี่นี่นะครับเหมือนจะเป็นฝังทองคําตรงนี้ด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับเป็นตะกุดทองคํานะครับ ลงไปในผิวเลยนะครับพี่พี่พระรอดรายการนี้นะครับผม500บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านนเลยนะครับผมท่านใดดูแล้วสนใจหรือว่าถูกใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระผงสุพรรณนะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดนะครับผมรายการนี้นะครับก็แบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับสําหรับพระผงสุพรรณหมายเลขที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านนเลยนะครับรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆผิวนะครับผมดูนะครับดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับถ้าในสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมไลน์แอดเลยนะครับ174นะครับผม O I P อ Q นะครับเบอร์โทร090นะครับผม325 1096นะครับรายการที่17นี้พระกพงสุพรรณนะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้0ยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหนุมานนะครับพี่ๆ นี่นะครับแห่งเมืองกาลสินนะครับผมพันุมานโชคพันล้านรุ่นแรกนะครับปี2564นะครับผมปลุกเสกด้วยนะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมพันุมานโชคพันล้านนะครับหมายเลข18นะครับผมรายเอออีพีนี้นะครับรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม550บาทนะครับ550นะครับผมสำรับพันุมานโชคพันล้านนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่นะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผม ดูนะครับผมสวยมากนะครับพี่พีหนุมานรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลข18นะครับดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่นะครับนี่เป็นหางนะครับผมตรงนี้เป็นใต้ฐานนะครับสวยมากนะครับผมพี่พีากดูอยากดูรูปภาพก็สอบถามมากันได้นะครับผม550บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นเรียนเนื้อดวงรุ่นแรกนะครับผมเป็นเนื้อรมดำนะครับพี่ๆหมายเลขที่1 0 9นะครับผมรายการนี้ปีสองห้าหสองนะครับผมโอค์นี้5้าอยห้าสนะครับสำหรับรายการที่19นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลข19นะครับผมรียงน้ำปูมฮาซิลานะครับเหนือดวงหนึ่งนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมนี่นะครับสวยมากนะครับพี่ๆรายกันนี้นะครับ 550บาทนะครับผม550บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับเนือดวงหลวงพูมหาสศิลานะครับผมรายการใหมายเลขที่19นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผมนี่นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่20นะครับอันนี้เป็นพระผงกระดูกผีวัดโพนะครับผมหมายเลขที่20รายการนี้นะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคา500บาทนะครับผมสําหรับหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเนื้อผงนะครับนี่นะครับผมครับผมกระดูกผีนะครับพี่ๆวัดโพนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้นะครับหมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่21นะครับอันนี้เหมือนจะเป็นเหรียญน,นะครับผมเหรียญนะหล่อโบราณเหรียญน้าอ้อยนะครับผมเห็นเห็นเจ้าของเดิมแกว่าแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับเอา450บาทนะครับผมรายการนี้นะครับถ้าจะเป็นเนื้อชินนะครับพี่พี่ดูนะครับดูจากผิวแล้วนะครับผมน่าจะเป็นเนื้อชินนะครับผ,ผมหมายเลขที่ 21, นี้นะครับผม450บาทเท่านั้นเลยนะครับผม 450บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับถัดมานะครับผมไม่ได้ที่22แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นปิดตาปูโตนะครับผมหลังยันดวงเล็กนะครับอง์นี้เอา500บาทนะครับผมสำหรับปิดตาปูโตนะครับ500บาทนะครับผมรายการนี้นะครับดูกันได้เลยนะครับพี่ๆเป็นเนื้อนะครับผมใบลานนะครับผมฝันตะกรุดตรงนี้นะครับนี่นะครับผม ยู่ในเลี่ยมเก็บผิวเลยนะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมทัดมาครับผมเป็นลูกหล่อหรือพ่อเงินนะครับผมวัดบางคานะครับผมพิมพ์นิยมนะครับรายการนี้ห้าร้อยห้าสิบนะครับสำหรับลูกหล่อหรือพ่อเงินนะครับผมวัดบางคาพิมพ์นิยมหมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับดูนะครับผมผิวดูเดิมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพ่อเงินนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่2 3นะครับพี่ๆใน EP นี้แล้วนะครับผมท่รายด,ดูแล้วสนใจก็ติดต่อกันท่องมาได้นะครับผมเปิดแบ่งปฟันให้ในราคา550บาทนะครับผมพร้อมเรียมแบบนี้เลยนะครับรายไปเราสามารถนําขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับผมแล้วก็มาเป็นหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเรนหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญ,ญาตนะครับ แบ่งปันให้พร้อมกรอบที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับพี่หมายเลขยี่สิบสี่นี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับมีรอยจานด้วยนะครับผมเตรียนพ่อกวยนะครับผมปีศูนย์สี่นะครับผมุ่นแรกนะครับพ่อกวยชูตินาทารนะครับนี่นะครับผมมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับผมวอตโคสิตารามนะครับพี่พี่พ่อกวยนะครับดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมนี่นะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสําหรับหมายเลขที่ยี่สิบสี่ใน EP นี้นะครับผมก็สําหรับ พี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสําหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชัพระเครื่องรายกันไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ไลน์แอดตรงด้านบนเลยนะครับผมแอด7 4 OIPTQ นะครับเบอร์โทร0903251096นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสําหรับวันนี้ นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ